สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักที่เคารพรักเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ณ ตอนนี้ก็อยู่กับร้านสยามยนต์มาดามใบเช่นเคยค่ะ เย้ ก็พบเจอกับ เอ็ม ซี หัวเม้งเม้งอย่างน้องก้อยอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องก้อยไม่ได้มาไลฟ์สดกันนะคะ คุณลูกค้าวันนี้น้องก้อยทำตามคำเรียกร้องของคุณลูกค้าทุกท่านนะ หลายคนคงจะสงสัยว่า ก่อนที่เราจะ ส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าเนี่ย เรามีการตรวจเช็คตรวจสอบสภาพรถคือรอบคันทั้งหมดเนี่ยเราตรวจเช็คอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้นะ เห็นข้างหลังของเราไหมนี่ข้างหลังของเรากำลังจัดเตรียมก็คือเหมือนแบบเช็คความเรียบร้อยของรถก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องก้อยพาไปเลยดีกว่าเนาะอ่ะเดินตามน้องก้อยมาเลยค่ะ มาเลยมาเลยตามมาเลยค่ะตามมาเลย อ่าใครเห็นไหมคะก็มาเจอกับช่างบอลของเรานั่นเองนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ อ่าก็นะคะก็วันนี้น้องก้อยมีคำถามอยากจะมาถามนะคะ ก็คือลูกค้าหลายท่านสงสัยว่าก่อนที่เราจะส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าค่ะ เราต้องมีการตรวจสอบตรวจเช็คอะไรบ้างคะ
ก็เช็คระบบอ่าทั่วไปครับ ก็มี ระบบน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
อ่ายาง
ค่ะ
ครับผมแบตเตอรี่ครับ
ค่ะ
อ่าน็อตโบลต์ต่างๆครับ
อืม
ครับผม
ก็คือเอาง่ายๆก็คือเราเช็คทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ
ใช่ครับเช็คหมดครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่บอลได้ลองทดสอบเบื้องต้นก่อนดีกว่า
อ่าอันนี้จะเป็นการทดสอบอ่าระบบ ไฟส่องสว่างไฟเลี้ยวครับอ่าครับผม
อ่าโอเคค่ะ
ระบบระบบสตาร์ทครับผม
อ่า
ครับ อันนี้ระบบสตาร์ทนะครับ อ่าสวิตช์สตาร์ทนะครับติดแล้วโอเคครับ มาที่ระบบไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับ ไฟต่ำติดนะครับ ไฟสูงครับ stop ไฟครับ อ่ามาดูด้านหลังครับ เลี้ยวซ้ายนะครับติดปกติ เลี้ยวขวาครับ เบรกครับ เบรกมือเบรกหน้าเบรกเท้าเบรกหลัง ครับผมไฟสองป้ายทะเบียนครับ ติดครับ ครับผมมาฟังเสียงแตรครับ โอเคครับแตรใช้ได้ครับ มาเรามาลองฟังเสียง จี เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ครับ
ค่ะก็เบื้องต้นที่พี่บอลค่ะได้แจ้งไปก็คือเราเช็คระบบรอบคันเลยนะคะ ก็คือสภาพรถรอบคันเลยและสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้คือเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าเนาะอ่ะก็ใครที่อยากแบบว่าสนใจตัวรถ จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามมาที่ร้านเราได้นะคะ ที่ร้านเราพร้อมจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะน้องก้อยทำคลิปนี้ก็เพื่อตอบโจทย์ก็คือตอบทุกคำถามที่คุณลูกค้าสงสัยว่าก่อนที่ร้านเราจะส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ เรามีการตรวจสอบตรวจเช็คอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการเบื้องต้นเนาะพี่บอล
ใช่ครับ ให้พร้อมใช้งานครับ
อ่าก็คือตรวจสอบตรวจเช็คก็คือให้พร้อมใช้งานของคุณลูกค้านั่นเองก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน
Suzuki SMB ครับ
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะคะ